กลับมาซ้อมทีมกันต่อนะฮะเอาโอเคฝั่งนู้นแยกลงไปเลย
อ้าวตอนแรกผมอยู่ห้องนี้อยู่แล้ว
ขึ้นครับอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ทีมแดงรูมสองอ่ะทีมแดงรูมสอง ก็เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะวางบอมกันหลายรอบแล้วรอบนี้ก็เป็นเดธแมท เข้มงวดอย่างเดียว คุมเข้มเรื่องระเบิด ถ้าเสียงระเบิดหายนี่พวกมึงซวย ระเบิดไปเยอะควันระเบิดหลักๆไม่ต้องใช้พวกซีมอเค ซีเคอะไรวะเคมอซีไฟเฮีย ระเบิดเค400อย่างเดียว ปาออก ใครมือคิด มีหรือไม่
เมีย
มือคิด เล่นทางขวาอย่างเดียว
ครับ
กระโดดลงบ้านก็ได้หรือวิ่งจากตรงกลางมาก็ได้แต่เล่นขวาอย่างเดียว
ครับ
อักคุมบ้านอยู่ในบ้านอย่าออก พยายามเล่นโซนในบ้านการเอาไว้คิดวิ่งป่วนอย่างเดียว อักดันได้เป็นบางครั้งบางคราวเคลียร์กำแพงกันด้วย เคลียร์หมดโอเคดันไปดันไปดันไป
กลางตายหนึ่งกลางตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเลย
ระวังสไนอย่าไปอยู่ข้างบนให้สไนมันสอย
ยิงอยู่
สไนไม่ลงมาข้างล่างมันก็ ไม่มีประโยชน์อะไร
แตกหนึ่ง
ปาระเบิดปิดสไนเลยปาระเบิดปิดสไนเลย
คิดดันไป
โอ้ขวาโดนระเบิด
อยู่ในบ้านตัวนึง
กลางมาแล้วพี่กลางมาแล้วกลางมาแล้ว
อย่าไม่เข้ามาอย่าไม่เข้ามาไม่หลุดโซนเข้ามา อย่าให้ซ้ายเข้ามาอย่าให้ซ้ายเข้ามากันไว้ โดนระเบิดกันดีๆ ทีมคิดดันไปอย่างเดียวทีมคิดดันไปอย่างเดียวทีมอาร์ไม่ต้อง อย่าไปวัดกับมัน
ครับ
สไนตาย
ขวา
กลางตายดี
ซ้ายเยอะ
โอ้หน้าโอ้หน้า
ระเบิดปลามาครับใครเกิดใหม่ระเบิดปลาด้วยใครเกิดใหม่ระเบิดปลาด้วยสำคัญสุด โซนขวาอย่าไอโซนซ้ายสองขวาอย่าไปเล่นโซนซ้ายสองขวาอย่าไปเล่น
โอ้
บนสไนนะบนสไน
อย่าส่องข้ามเลนกันอ่ะขวาส่องขวาซ้ายส่องซ้ายอ่ะอย่าส่องข้ามเลนกัน
ไปดันไปดันไปดันไป
กลาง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 ตาย คาบอม ปาระเบิดไป ระเบิดปลาเป็นชุดระเบิดปลาเป็นชุดควันปลาไปตลอดเลยควันไม่ต้องรอระเบิดปลาเป็นชุด เก็บ400ปลา
โอ้ยตัว
สไนแตก
แตก
ข้างบนข้างบน
ข้างบนตาย
ขวาเยอะขวาเยอะขวาเยอะ
มีขวาสอง
ขวาจะออกขวาจะออก
ขวาสองขวาสองไปกลางแล้วพี่ไปกลางแล้ว
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ เกิดใหม่ไปเกิดใหม่ไปเสริม
ซ้ายบนโดดไปซ้าย
เกิดใหม่ไปรุ่นมันเจ็บแล้วเจ็บแล้วขวาเจ็บแล้วขวาเจ็บหนึ่ง
ขวาเยอะขวาเยอะ
กลางอยู่กลางอยู่กลางอยู่กลางอย่าไปเล่นฟันในกับมันเลิกเล่นฟันในกับมัน ล็อกไฟไว้ใครล็อกไฟไม่ได้ที่ล็อกไฟก็ล็อกไฟไว้
ล็อกอยู่ล็อกพี่
ขวาหลุดมาหนึ่งตายหนึ่ง ระเบิดปลาไป ใครเกิดใหม่ปลาเซตระเบิดควันควันปลาลึกๆ
กลางบ้านนะ
ควันปลาลึกระเบิดปลาตามยถากรรม สไนไม่ต้องไปยุ่งกับมันปล่อยมัน
แตก
กลับมากลับมายิงได้เยอะกลับมายิงได้เยอะกลับมา
กลางแตก
ไกลตัวไกลตัว
ยิงได้เยอะกลับมาดักไว้ดักกลางไว้โอ come back ดักซ้ายไว้ดักกลางไว้เออเดี๋ยวล็อกขวาไว้ให้ดักไว้ ชิดซ้ายชิดกำแพงไปดิชิดกำแพงไปชิดกำแพงไปเออดักไว้เดี๋ยวล็อกขวาให้
ขวาแตกขวาแตกขวาตัวขวาตัว
โอ้กูตายกูตาย
โอ้หลังโอ้หลัง
เซตระเบิดใครตายเซตระเบิด กลับไปคุมจุดตัวเอง
โอ้โหระเบิด
กลับไปคุมจุดตัวเอง
มี
ซ้ายหน่อยคุมซ้ายหน่อย
ซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้าย
ซ้ายตาย
ซ้ายซ้ายตัวนึง
ซ้ายมาสองพี่ซ้ายมาสองซ้ายมาสอง
เอาซ้ายให้อยู่เอาซ้ายให้อยู่
สองขวา
อยู่
ตายขวาตายหนึ่ง
ผ่านกลางระวังสไนบนนะผ่านกลางอ่ะ
กลางหนึ่ง
ระเบิดปาไปหน่อยอย่าลืมอย่าลืมระเบิด
กลางตาย
สไนตาย
ขวาขวาบ้านมันเลย
ในบ้าน
ขวาบ้าน
กลางเร็วหน่อยเซตระเบิดหน่อยเร็ว
ขวาบ้านนำมาสอง
กลาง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 แตกหนึ่ง
โอ้โหขวา
ซ้ายแตกหนึ่ง
กลางเข้าบ้านกลางเข้าบ้าน
กลางเข้า
อ๋อซ้ายซ้าย
ขวาตัวขวา
ขวา
โอ้ขวาไม่ตาย
ขวาตัว
โอ้ย
ขวาเนียน
กลางสไนกลางสไนกลางสไนบ้าน
เซตระเบิดไว้เซตระเบิดไว้เซตระเบิดไว้
ซ้าย
ขวาตาย ระเบิดระเบิด
ระเบิดปลาเร็วควันปลาให้หมดควันปลาให้หมดเกิดมางัดควันปลาก่อนเลย
ระเบิดเยอะ
พี่เกอร์เอาสไนเอาสไนกลางให้หน่อยเอาสไนกลางให้หน่อย
ไปซ้ายตัว
โอ้ยซ้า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 ยเข้ามาแล้วซ้ายเข้ามาแล้ว
ปาควัน
โอ้ซ้ายไอ้ป้อไม้สะท้อนเสียงปลาระเบิดอะ ใช่ป่าวะ
กลางตาย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ก็ยังไม่ได้พูดเลย
ไม่ปอนั่นเนี่ย เมื่อกี้เหมือนลองพูดใหม่ลองพูดใหม่ดิ มันมีคน
ขวาตัวพี่
ขวา
ปาระเบิดไว้ปาระเบิดไว้ปาระเบิดไว้
ขวาสอง
ในบ้านในบ้าน ในบ้านแตก
บนแตกบนแตก
ขวาเจ็บสองขวาเจ็บสอง
กลางตัวพี่กลางตัว
สองตัวกลางสองตัว
กลางสองกลางสอง
อย่าดันไปเยอะอย่าดันไปเยอะอย่าดันไปเยอะพออักโฉบได้แล้วออก
กลางตาย
อักโฉบได้แล้วออก ระเบิดใครเกิดใหม่ปลาใครเกิดใหม่ปลา
กลางบ้านมันสอง
ระเบิดเยอะ
โอ้ยซ้ายหนึ่ง
ขวาขวาสอง
กลางบ้านกลางบ้าน
ตายขวาตาย
มี
ระเบิดควันเซตอย่าให้ขาด
ขวา
ขวาตัวพี่
ไม่ต้องดันไปเยอะคิดดันไปอย่างเดียว
ฉบมาหน้าบ้าน
ขวาซ้าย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 กรรมการแล้วพี่ซ้ายกรรมการแล้ว
มันอยู่ในบ้านอ่ะ
ขวาตายหนึ่ง
ระเบิดเซตไป
กลางพี่กลาง
ในข้างบน
มีไปขวาที่ไปขวาแล้ว
ขวา
ไปโดดไปเอาทนายพี่ทนายเล็งอยู่
ซ้ายตาย
ซ้ายตายไอ้ขวาแตกอ๋อซ้ายหนึ่งเจ็บมาก
ขวาสองตัวขวา
ไอ้ที่ระเบิด
ขวาตาย
มีตัวหนึ่งขวามีตัวหนึ่ง
มีแล้วไม่มีแล้ว
ไปซ้ายซ้ายซ้ายสองซ้ายสอง
ซ้ายมากลางล่างกับกลางบน
กลางซ้าย
ขวาดันมาพี่ขวาดันมาแล้วขวาดัน
โอ้ขวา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 แล้ว
ขวาออกขวา
เนียนบ้านหนึ่ง
ขวาดันมาสอง
ล่วง
ขวาดันมาสอง
ขวาตัวขวาตัว
ขวาตาย
โอ้ยโดนหัว
ซ้ายแตกหนึ่ง
ระเบิดเซตไปเรื่อยเซตไปเรื่อย เสียงระเบิดให้ขาดอย่างนี้แหละ
ขวาวิ่งมาแล้ว
กลางตัวหนึ่ง
ขวาขวามี
ดันแต่พองามอย่าดันไปลึกอย่าดันไปลึกอย่าดันไปลึกดันแต่พองาม
ไปเลยปอไปเลยปอยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
เนียนเนียนเนียนโฟกตัวนึงหลัง
ไรระวัง
ปอ
ตายแล้วพี่
เออ
ปอยตัวนึงปอยตัวนึงปอยตัวนึง
ขวาตัว
แตกแตกแตก
ท่านตายแล้ว
ตัวท้าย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 แตก
สวย
สลับไหมพี่
เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่าน Burning Hall เอออะไรเอ่ยแป๊บนึงนะ เฮ้ยทำไมฝั่งนี้ระเบิดไม่มีเลยวะ
มีกูปลาอยู่คนเดียว
ปลาเลยพี่ไม่โดนเลย
ระเบิดน้อยสัตว์อ่ะ
ลูกลูกกูปลาเยอะมาก
เสียงนี้ไอ้นีโม่ก็ไม่พูด ไอ้ลินเดเล่นี่ใครนะส่งเสียงหน่อยดิ
จัดทีมกันดีๆดิเฮ้ย
ไอสัตว์ลินเดเล่ก็เงียบไอ้หน้าเหี้ย
ผมถือตัวนายอยู่ข้างบนญาติผมพูดอะไรมั่งอ่ะผมมองไม่เห็นใครหรอก
ถือทนาย
ถ้ามึงถือทำพ่อเรื่องหนามเก็บไว้ตูดเก็บไว้โม้ไอสัตว์ทนายจะได้สักกี่ตัววะ
ทนายไม่ได้มีประโยชน์เหี้ยเลยข้างบนน่ะโดนโฉบยิงโฉบ
ไงเขาเทส
มันไม่จำเป็นว่า
มันไม่จำเป็น
มึงจะอมลิ้นก้มจะโม้อย่างเดียวไอ้สัตว์
หรือเปล่าใช่ไหมคนเนี้ย
สไนมันไร้ประโยชน์มากกูเห็นยืน
พูดอะไรมึงเห็นไหมเต็มแมปเลย
อยู่ข้างบนน่ะ
อยู่ซ้ายอยู่ขวาไอ้สัตว์ มึงโม้แต่สไนมึงไงเหี้ยมึงจะพูดเหี้ยมึงก็สไนอยู่เต็มปาก
จุดที่มึงส่องอยู่คนเดินลงโดดลงมึงพูดได้ตลอดอ่ะ แต่จริงๆสไนเดธแมท มันมีมุมให้เล่นเยอะไอ้เหี้ยแล้วกูเห็นก็อยู่แต่มุมเดิมไม่เปลี่ยนไม่เหี้ยนะ ปรับแผนกันด้วยทีมเนี้ยไม่ได้เรื่อง
มาแล้ว
พี่ไบร์ทเบอร์นิ่งฮอลพี่
บันนี้หอบันนี้หออันนี้มันหอหมุดไม่ใช่เหรอ
ไอ้เบอร์รี่เหมือนกันพี่อะไรแบบ
มันมีไรบรารีเหมือนกันพี่
เดี๋ยว
ดีเปลี่ยนลมพี่เบอร์นิ่งฮอลเล่นจะอ้วก
พี่
ได้ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเอ็มเตชั่นดิเอ็มเตเอ็มเต
เอ็มเต
เอ็มเตกับพอร์ตอาคาบ้าจะเล่นเลย
พอร์ตอาคาบ้า
พอร์ตมา
อ้าว
ทีเนี้ยสนายจะไร้ประโยชน์แล้วกูจะดูดิมจะแก้เกมมันยังไง
มันมีสไนหนึ่ง
ดันขวาเหมือนเดิมใช่
เฮ้ยดอกไออยู่ทีมนี้ไม่ใช่เหรอทีมหรือทีมนู้นวะ
ทีมนู้นพี่
ทีมนู้นพี่
ผมกำชับให้สไนเล่นสไนเท่านั้น
เฮ้ยมึงอย่าไปฟิกอย่างนั้นดิเฮียกลายเป็นว่าเด็กแม่งไม่เล่นกลแล้วแม่งทำตัวเป็นสไนไร้ประโยชน์อยู่บ้านเนี่ยไอ้สัส
ก็มันเทสสไนผ่านมา
ไม่เกี่ยวเล่นกลก็ได้ผ่านคือผ่านไง ไอ้เกอร์มึงไปปรับทัศนคติใหม่นะไอ้เฮีย
อ๋อขวา
ผ่านคือผ่าน ไม่ใช่แบบว่าผ่านสไนมาแล้วก็สไนตลอดชีวิต
โอเคครับ
กูก็ว่าเฮียเด็กมันก็เล่นสไน เดินง่าวอยู่
กลางพี่กลางกลางกลาง
เขาบอกว่าพี่แบงค์เขาบอกบังคับ
มีซ้ายพี่ซ้ายตัวพี่จู
เดี๋ยวไปปรับใหม่เดี๋ยวไปคุยกับเสนารมณ์แล้วเดี๋ยวจบตรงนี้ไปแล้วจะคุยด้วย ระเบิดระเบิดระเบิดเซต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 อย่าดันไปลึกอย่าดันไปลึกอย่าดันไปลึกคุมกลางๆอยู่หน้าบ้านพอ
กลางตัวนึงกลางตัวนึงกลางตัวนึง พี่โอหลัง
โอ้ยกลับมาแล้วไอ้ทีนี้ข้างหลังทีนี้หลังตายตายตายตอนนั้นตาย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
มันโดดมาสามตัวพี่สามตัวเลยตรงโดดอะ
เฮ้ยด่านนี้มันโดดยังไงก็ต้องปะทะกัน
ดักเอาไว้ดักจุดโดดไว้ดักจุดโดดไว้
ขวาตัวพี่ขวาตัว
เปิดมาเนี่ย
ขวาเจ็บแล้วขวาเจ็บแล้ว
เฮียไม่ตายสัตว์
มีขวาอีกตัวขวาอีกตัว
โอ้ยไม่ตาย
ซ้ายสองซ้ายสอง
ซ้าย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 หยุด
ซ้ายหมดซ้ายหมด
ซ้าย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 
เพิ่งเกิดตัวนึงนอนนอนนอนเพิ่งเกิด
หลัง
ถอยออกมาไม่ได้
หลัง
ซ้ายสอง
โอ้ยพี่เกอร์หลังพี่เกอร์หลังเจ็บมาก
ตายตายตายไอ้สัตว์โดนระเบิด
ตัว
ขวาขวาตัวนึงขวาตัวนึง
ระเบิดเซตหน่อยควันควันไม่มีเลยควัน ต้องให้เตือน
อ๋อส่วนกลางเต็มนะ
โอ้ยขวาตัวพี่
ซ้าย
เซตระเบิดหน่อยเซตระเบิดหน่อย
ไปกลางพี่ไปกลาง
กลางกลางกลาง
อย่าดันลึกอย่าดันเยอะอย่าดันเยอะ
ขวาขวาขวา
อย่าดันเยอะอย่าดันเยอะ
ซ้ายตาย
ขวาตัว
ซ้ายหนึ่งตัว
กลางตัวตาย
บนแตก
ตายขวา
อย่าดันลึกกลับมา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 ได้เท่าที่ได้กลับมา
ซ้าย
ระเบิดเซตไว้เซตหน่อยระเบิด จะโดดซ้ายตัวนึงจะโดดซ้ายตัวนึงซ้ายจะโดดสองซ้ายโดดสองซ้ายโดดสอง
ไปซ้ายหน่อยอ๋อ
ตายตายตายกลับมากลับมา ใครตายปาระเบิดด้วยใครตายเฟสระเบิดควันให้เพื่อนหน่อย กลางออกหนึ่ง
โอ้
โซนกลางเยอะโซนกลางเยอะโซนกลางเยอะ
โอ้ยกลางตัวพี่
ขวาขวาเจ็บ
โซนกลางยังไม่ตายเลย
ขวามีตัวนึงซ่าตาย ระเบิดปา
หาเกอร์แล้วตัวนึง
ซ้ายซ้าย
ซ้ายตัวพี่
กลางกลางกลาง
โดนระเบิด ตาย
ซ้าย
ซ้ายพี่ซ้ายซ้าย
ทีนี้หลังเออ
ซ้ายสองพี่ซ้ายสอง
ไอ้หลัง
อีกหนึ่งเนี่ยโอ้ยโดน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 
พี่นนท์มี
ตาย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 
ไอ้ยา ระเบิดเซตหน่อยใครตายระเบิดปาหน่อย อย่าดันไปลึก คุมพื้นที่คุมโซนตัวเองไว้
พี่โอหลัง
ฮะหลังเหรอ
ซ้ายมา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 
ซ้ายโดดหนึ่งซ้ายโดดหนึ่ง
โดดตายหนึ่ง
ไปเพิ่มขวาหน่อย
ไอ้ซ้ายโดด
โดดโดดโดดซ้ายโดด
กลับคุมโดดไว้คนนึงคุมโดดไว้คนนึงทีนี้คุมนั้นเลยทีนี้คุมนั้นเลยคุมนั้นเลยเล่นตรงนั้นไปเลย
กลางตัวพี่
โมเลเจ็บโมเลเจ็บกลางอยู่กลางเจ็บ
ยันมาพี่ ผมปล่อยนะ
ซ้ายซ้าย
โอ้ยบนบน
ตาย
ซ้ายซ้าย
ขวาขวาตัวนึงขวาเนี่ยขวาเนี่ยรถขวาเนี่ยรถ
โอ้กลางไม่ตาย
เอ้ย
อย่าดันไปลึกเกินอย่าดันไปลึกเกินระเบิดปลาหน่อย
กลางกลางกลาง
เสียแต้มเพราะดันไปลึกเนี่ยเฮ้ย
เยอะพี่กลางเยอะ
ขวามาขวามา
เราเสียแต้มเพราะดันไปลึกอย่าดันไปลึกเกิน
ซ้ายมาพี่
ซ้ายมา
ตาย
ได้แล้วกลับได้แล้วกลับได้แล้วกลับอย่าดันไปลึกเกิน
ผมดันไปตรงกลางกลางอ่ะพี่
ไปซ้าย
โดดโดดโดดไปฐาน
โดดสองโดดสองจุดโดดสอง
โอ้หลัง
ไปบ้านตัว
เนี่ย
เจ็บหนึ่ง
กลางแตกหนึ่งกลางสองตัวกลางสองตัวกลางสองตัว
ระเบิดเซตหน่อยควันเซตหน่อยลืมควันกันหรือเปล่า
โดดสองไม่โดดสอง โดดตายหนึ่ง
โดดอีกสอง
โดดโดดโดด
โดดอีกสอง
โดด
สายสาม
ซ้ายสามซ้ายสาม
ตายสายตายสายตายสายตาย
หลังตาย เซตระเบิดกลับมากลับมากลับมามันตายเยอะอย่าดัน จะให้อมตะมันมาชาร์จเราทำไม รอดักซ้ายไว้รอดักซ้ายโดดไว้
ขวาสอง
ขวาดันมาตัวนึงขวาดันมาแล้วขวาดันมาแล้วปาดหน่อยสวย
โดดโดดโดดไปแล้ว
ไอ้โดดตัวนึงโดดสอง
โดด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 
คุมโดดให้อยู่คุมโดดให้อยู่
พี่ขวาสองขวาสอง
โดดลงมาขวาโดดลงมาขวาโดดลงมาเจอเจอเจอโดดลงมา ได้แล้วกลับมายิงได้แล้วกลับมา
โดดอีกตัวนึงโดดอีกตัวนึง
ตายแล้วโดดตาย สายมาสายมาสายมา
ระเบิดเซตไประเบิดเซตไว้เซตระเบิดไว้หน่อย
โอ้ยกลาง
ถนนนึงน่ะ
ขวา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 เกินแล้ว
สายสองตัวสายสองตัว
ขวาพี่ขวาขวาตัวขวาตัว
หน้ากากแรงขวาตาย
เซตระเบิดแล้วไหลออกไปเลย
โอ้ยซ้ายโดด
ตาย
โดดซ้ายตัวโดดซ้ายตัวโดดซ้ายตัว
สายตัวหนึ่งสายตัวหนึ่ง
ตายตายบน
บน corner บน corner
ตาย
สวย
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อยากเล่นด่านเนี้ยหอสมุดอ่ะ
หอสมุดกับเอ็มเตเล่นอะไรอีกด่านหนึ่ง
หอหมุดหอหมุด
หอหมุดดีกว่า
หอหมุดนะ หอหมุดหอหมุดหอหมุดปรับหอหมุด
เหี้ย
ฝั่งนี้ใครมึนวะเนี่ยฮะทีมนี้ใครมึนเนี่ย
ไม่มีแต่แค่ต้องปรับทัศนคติเรื่องพูดเฉยๆก็ปรับ
ไอ้เมื่อกี้เดี๋ยวเรื่องฟนาย เดี๋ยวจบนี่ท่านไปคุยกับเกอร์ด้วยคือ ที่ว่า test ฟนายเข้ามาแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ฟนายตลอดเพราะว่าเมื่อกี้ที่คุยเกอร์มันบอกว่าอะไรบังคับให้ใช้ฟนายมัน
อ๋อโอจันบอกไว้พี่แบงค์บอกไว้
ปรับใหม่ปรับใหม่
จำเป็นที่ไหนเนี่ย
ไม่จำเป็นปรับใหม่เลยเดี๋ยวเรียกคุยกับนาเรียกคุยรวมอีกทีอันนี้เอาตรงนี้กัน โอเค ระเบิดอย่าให้ลืมกันยังน้อยอยู่แต่ก็ดีกว่ารอบที่แล้วเยอะ
เขาเหลือห้า
เซตจุดยังไงดีวะรอบนี้มีใครเล่นฟนายอีกแล้วป่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ทีมนู้นเล่นนะ
ทีมนู้นเนี่ยรอบด่านนี้สไนจะมีผลเยอะมาก
ผมมีสไนค่ะ
อย่าอข้างหน้าคือ โดดแล้วรีบลงพื้นให้เร็วที่สุดอะ รีบลงพื้นเร็วที่สุดแล้วคุมอยู่ตรงพื้นโซนบ้านอะ ทีมแดงก็จะกระจุกอยู่โซนล่างซ้ายนึกออกไหม พยายามคุมจากล่างซ้ายแล้วก็กวาดกวาดไปทางขวาตรงกลางบ้างอะไรบ้างอยู่ล่างซ้ายซะเยอะ runner วิ่งสองตัวแค่ทางขวาทางขวาตรงกลางวิ่งไปเลยส่วนซ้ายเพื่อนทุกคนก็จะคุมอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วบนจะคุมคนหนึ่งก็ได้แล้วแต่ runner หน้าที่ตัวเดิมคิดวีก็ลงขวาลงขวา ลงโดดกลางโดดกลางแถขวาแถซ้ายได้หมดเลย runner วิ่งอย่างเดียว
รถพระโอเอมายิงเลย
อย่าหลุด
มาแล้ว
เอาดิทั้งแมปอะ
เซตควันไปไกล
บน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 ขวาบนขวา บนขวาเจ็บมาก
ระเบียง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 
แตกสอง
ขวาตัวนึง
โดนระเบิด
ขอดี
โอ้บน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 
อย่าโฉบเข้าไปในห้องอย่าโฉบเข้าไปในห้องพยายามหลีกเลี่ยงการโฉบเข้าไปในห้องโดนกลางออกกลางออกกลางออก
ขวากลางออกขวา
ขวาตัว
บนลุมว่ะซ้าย
บนตัวนะครับบนตัว
ซ้ายสอง
โอ้ยโอ้ยขวาเยอะ
ขวา
ขวาดันมาแล้วขวาดันมาแล้ว
ดันลงมาครับดันลงมาปาระเบิดครับเฟสระเบิดแล้วดันลงมาเฟสระเบิดแล้วดันลงมาเฟสระเบิดแล้วดันลงมา
ขวาตาย
มี
อ้าวโดนสวน
เฟสระเบิดแล้วดันลงมา
ซ้ายตัวพี่ซ้ายตัว
บนตัวหนึ่งนะบนตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งบน
ปาระเบิดลึกๆครับปาระเบิดไปทางซ้ายลึกๆครับปามาปามา
บนแตก
เดี๋ยว
กลางหล่นขวาไอ้กลางหล่นซ้ายกลางหล่นซ้าย
ซ้าย
ขวาตัวตาย
ซ้ายสองตัวซ้ายสองตัวซ้ายหนึ่งซ้ายสอง
ตายหนึ่ง
โอลงมาแล้ว
ซ้ายเคลียร์
ขวา
โอ้ยขวาขวาโดดขวาโดดสองขวาโดดสอง
ระเบิดระเบิดระเบิดตายบ่อยๆระเบิดต้องเยอะกว่านี้เราตายบ่อยระเบิดปาดิปาให้ครบอย่าปาให้หมดอย่าให้เหลือ กลางจะโดดซ้ายกลางจะโดดซ้ายกลางจะโดดซ้ายหนึ่งตัว
กระโดดขวาตาย
มี
อย่าไปปาดอย่าไปปาด ห้องซ้ายอย่าไปปาด
ขวาโดดขวาโดด
ขวาอยู่
ขวาขวาขวาตายขวาตายขวาตัวขวาตัวขวา
มี
ขวากล่องหนังสือสองตัว
ขวาสองเลยขวาสอง
ซ้ายจะลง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 ฮาร์โมนิกฮาร์โมนิกฮาร์โมนิกเก็บ
ซ้ายอีกหนึ่งพี่
สวยครับ
โอ้
ตาย
ซ้ายยังไม่ตาย
บน
มีตัวมีตัวซ้ายมีตัว
ซ้ายสองซ้ายสอง
อยู่ตรงหลังประตูพี่
โอ้หน้า
โอ้ไม่ตายหมกหลุดไอ้เหี้ยซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่างสองซ้ายล่างสองฮาร์โมนิกฮาร์โมนิก
ตาย
โอ้ยตัวโดด
สองตัวสองตัวซ้ายล่างสองตัว
สายบนหนึ่ง
ปรับแผนปรับแผนลงขวาเน้นลงขวา ซ้ายเยอะเน้นลงขวาเน้นลงขวา
พี่ไอเข้ามาอยู่
ล่างขวาล่างขวา
เน้นลงขวาครับเน้นลงขวาปาระเบิดลึกๆปาระเบิดลึกๆเน้นลงขวา
โอ้ยมีระเบิด
ตัวกลางตัวพี่
เน้นลงขวาปาระเบิดไปทางซ้ายเน้นลงขวา
สายเนียนสายเนียนอยู่บนตัวหนึ่ง
ขวาซ้ายเยอะซ้ายเยอะ
เขาลงซ้ายเยอะนะ
ปรับแผนปรับแผนเขาลงซ้ายเยอะปรับแผน
ซ้ายสามพี่
อย่า
ขวาเยอะพี่ขวาเยอะ
ขวาเยอะ
เซตระเบิดไว้เซตระเบิดไว้
โอ้ย
หน้า
ซ้ายสามตัวซ้ายสามตัว
ซ้ายตายซ้ายตายซ้ายตายมีตัวไฟลึกไฟลึกมีตัว
ซ้ายซ้ายซ้าย
ตายหมดเลย
ตายโอ้
ซ้ายเคลียร์ ระเบิดเซตครับระเบิดเซตเซตหน่อยใครตายปุ๊บเซตระเบิดเลย
กลางออก
กลางออกหนึ่งยืนโล่งเลยตาย
ตาย
จะโดดหนึ่งจะโดดขวาหนึ่ง
ขวาตัวพี่
ซ้ายเซตมาเยอะระเบิดปาหน่อย
โดดล่าง
ขวาออกขวาออก
ซ้ายสอง
โฟนขวาออกโฟน
ระเบียงตาย
ซ้ายเยอะมาก
ระเบิด
ซ้ายเยอะซ้ายเยอะ
ซ้ายโดดมาสองเลยพี่ซ้ายโดดมาสองเลย
ขวาโดดมาสอง
ซ้ายเยอะซ้ายเยอะ
ขวาสองขวาสอง
ปรับแผนโถมซ้ายให้หมดคุมบนหนึ่งคนโถมซ้ายให้หมดคุมบนหนึ่งคน
ได้พี่
มันเริ่มไม่สนใจบนกัน
ซ้ายเนียนแตก
ยิงนี้เซเปอร์
ซ้ายตายซ้ายตาย
ขวาไม่ตายขวาไม่ตาย
ตายหนึ่งกลางตายหนึ่ง
โอ้โดดแล้วโอ้โดดแล้วโอ้โดดมาแล้ว
ตายอุ้ย
เอาหน้ากากแดง
อยู่ห้องล่างห้องล่าง
พี่คิมเจ็บแล้วพี่คิมเจ็บแล้ว
ใต้บันไดใต้บันไดใต้บันไดซ้ายใต้บันไดซ้ายตาย
ตาย
บ้านมันตาย
เซตระเบิดควันหน่อยเซตระเบิดควันไปทางซ้ายล่างเซตระเบิดควันไปทางซ้ายล่างทุกคนปาระเบิดควันไปทางซ้ายล่าง
ซ้ายล่างตาย
ปาระเบิดควันไปทางซ้ายล่าง
ซ้ายลงซ้ายลงซ้ายลงเว้ย
บนตัว
บนมีตัวเคลียร์บอลให้ผมหน่อยเคลียร์บอลให้ผมหน่อยทำเกมไม่ได้เคลียร์บอลให้หน่อย โอ้
บนโดดออกมาแล้วตาย
บนตายบนตายไปแล้ว
โอ้ย
โอ้
ปาระเบิดควันไปซ้ายล่างปาระเบิดควันไปซ้ายล่าง
ขวาลงขวาลง
ซ้ายเนียนซ้ายเนียนซ้ายเนียน
กลางหนึ่งกลางหนึ่งกลางหนึ่ง
ขวาเอ้ยมีซ้ายอีกตัว
เคลียร์ระเบิดไปทางซ้ายหน่อยปาระเบิดทางซ้ายเยอะแล้วใช้เยอะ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 
ซ้ายลง
ซ้ายโดดซ้ายโดดซ้ายโดด
ขวาขวาสองขวา
ซ้ายตัว
ขวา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 สองตัวขวาสองตัว
กลางหนึ่งกลางหนึ่งกลางหนึ่ง
ซ้ายในห้อง
ขวาตายหนึ่ง
โดนลงกลางหนึ่ง
โอ๊ยมี
ซ้ายซ้ายซ้ายเคลียร์ซ้ายหน่อย
ขวา
ซ้าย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 
โอ้ย
ลูซัส
ซ้าย
เคลียร์ซ้ายหน่อยปาระเบิดไปทางซ้ายปาระเบิดทุกคนปาระเบิดทางซ้ายหน่อย ระเบิดซ้ายน้อยเกินตอนนี้ระเบิดซ้ายน้อยเกิน
ซ้ายโดดเยอะ
ขวา
โดดโดดโดดซ้ายโดดเยอะซ้ายโดดเยอะ
ซ้ายซ้ายซ้ายปาระเบิดซ้ายหน่อย
ไป
ซ้ายโดดเยอะ
ไปบน
ไอ้ปอนจะเอากูไอ้สัตว์ ปาระเบิดซ้ายหน่อยระเบิดซ้ายมันโดดลงเรื่อยๆไปเรื่อยไปเรื่อย
ซ้ายโดดมาซ้ายโดดมา
ควันโถมไปเรื่อย
โอ้โห
ขวา
โดดไปแล้วขวาโดดไปแล้วขวา
โอ้ย
ขวาบน
มันเริ่มแก้เกมลงขวาแล้วแต่อย่าพึ่งปาระเบิดซ้ายเหมือนเดิม กระจุกอยู่ที่เดียวกันให้มันสูดควันไป
ไปสวยสวยสวย หลัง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 ช่วยหน่อย
อีกตัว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 
ขวาเจ็บขวาเจ็บ
เออ เยสูสี เออ โอเคครับคุณผู้ชม ก็ราวๆนี้ประมาณนี้เจอกันต่อในโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบาย